สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ องค์กรของท่านผู้ฟังนี่เราเน้นเรื่องของ Employee มากน้อยแค่ไหน บางองค์กรก็มีติดป้ายไว้เลยนะฮะว่าที่นี่ Employee First Customer Second ก็มีนะฮะ แต่ถ้าป้ายนี้ไปเห็นในมุมของลูกค้า ก็อาจจะเกิดความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้อยู่เหมือนกันนะฮะ หลายองค์กรที่ติดเรื่อง มีนโยบายเรื่องพวกนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Employee First นะครับ แล้วก็ เน้นในแง่ของ engagement อะไรต่างๆเนี่ย เรามักจะเห็นว่าเป็นองค์กรที่เน้นเรื่องของการให้บริการลูกค้าภายนอกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ หลายองค์กรที่เน้นการทำให้พนักงานมีความสุข นะฮะ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะเน้นไปที่ตัวพนักงานก่อนนะ แล้วค่อยจะส่งให้พนักงานเนี่ยส่งมอบความสุขเหล่านั้นให้กับลูกค้าเนี่ย ผมว่ามันเป็นนโยบายที่ดีเหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันเป็นตรรกะปกติเลยที่ถ้าคนใดคนหนึ่งรู้สึกแฮปปี้กับสิ่งที่ตัวเองทำ รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ อยู่ในบรรยากาศที่เอื้อต่อทำให้เราสบายใจ ทำงานแม้จะเครียดบ้างอะไรบ้าง มีปัญหาบ้าง แต่ว่าด้วยทุกสิ่งทุกอย่างในองค์ประกอบขององค์กรเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามันอย่างน้อยก็ทำอยู่ในองค์กรที่มีความสุขเนี่ย ถ้าเราโดยส่วนใหญ่นะฮะ มีความรู้สึกแบบนั้น พนักงานในองค์กรส่วนใหญ่รู้สึกคล้ายๆกันแบบนี้เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะส่งมอบความสุขต่างๆเหล่านี้ที่เขามีให้กับพนักงานได้ด้วยเหมือนกัน ท่านฝ่ายจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันส่งมอบกันได้แบบนั้นเลยเหรอ คือด้วยถ้าตัวเขาสบายใจอะเวลาเขาคุยกับคนอื่นสังเกตไหมฮะ รอยยิ้มต่างๆนานาบรรยากาศในการพูดคุยน้ำเสียง มันจะแสดงออกอย่างเห็นได้ชัด ในทางตรงนั้นข้ามมันผิดเลยนะฮะ ถ้าสมมติว่ามันตรงข้ามกันเลยครับ ผิดกันไปเลยถ้าบางคนทะเลาะกับนายมานะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยองค์กรนี้แบบกดขี่ข่มเหงไม่เป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าจ้างสวัสดิการ ทำงานแล้วก็แบบไม่พอใช้ชักหน้าไม่ถึงหลัง ทำไมเงินเดือนน้อยแบบนี้นะฮะ แล้วเวลาทำงานมีปัญหาก็ไม่มีใครคอยช่วย เพื่อนร่วมงานก็แย่ แทงกันข้างหลังตลอดเวลา บูลลี่กันตลอดเวลา ลองนึกภาพดูสิฮะ ถ้าพนักงานส่วนใหญ่รู้สึกแบบนี้ ถูกกระทำแบบนี้ แล้วเขาจะเอาจิตใจที่ดีตรงไหนไปให้บริการลูกค้า ถูกไหมฮะ หรือแม้กระทั่งจิตใจที่ดีตรงไหนไปทำงานที่ตัวเองกำลังทำอยู่เนี่ย แรงจูงใจมันหายไปหมดเลยนะฮะ ดังนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นนโยบายอันหนึ่งที่ในยุคนี้ครับ หลายๆองค์กรมักจะให้ความสำคัญกับตัวพนักงานก่อน นะอย่างน้อยก็มีนโยบายปิดอยู่นะฮะ ว่าในที่นี้นะบริษัทเราจะเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับพนักงานก่อนเลย นะแต่ไอ้คำว่าปิดป้ายหรือมีนโยบายเนี่ยมันก็แค่เพียงตัวอักษรถูกไหมฮะ องค์กรเราทำอย่างที่เราติดป้ายไว้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน เราให้ความสำคัญกับพนักงานจริงๆจังๆมากสักแค่ไหน ต้องดูจากนโยบายนะฮะประกอบกับอะไรฮะประกอบกับวิธีปฏิบัติจริงในองค์กรว่ามันเกิด สิ่งที่เป็นแนวทางปฏิบัติที่มันสอดคล้องกับนโยบายที่ผู้บริหาร กำหนดไว้มากน้อยแค่ไหน เอาง่ายๆถ้าเราแบ่งภาพที่จะดูนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปัจจัยที่จับต้องได้นะที่เราให้กับพนักงานซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเงิน สวัสดิการนะฮะเงินเดือนสวัสดิการค่าตอบแทนพวกนี้มันเป็นเราเรียกว่าเป็นปัจจัยที่จับต้องได้หรือว่า tangible reward เนี่ยนะฮะ ลองพิจารณาดูก็ได้ว่าองค์กรของเราเนี่ยให้ค่าจ้างเงินเดือนพื้นฐานแล้วแข่งขันได้กับองค์กรทั่วไปมากน้อยแค่ไหนนโยบาย strict เป็นลักษณะมองเงินเดือนเป็นต้นทุนมากน้อยแค่ไหนหรือเรามองเงินเดือนค่าตอบแทนเป็นเงินลงทุนที่เราคงต้องยินดีที่จะลงทุนถ้าเราเจอทรัพยากรที่ดีเข้ามานะดังนั้นถ้าเราเน้นเรื่องของการดูแลพนักงานจริงๆเนี่ยผมว่าเรื่องนโยบายในสิ่งที่จับต้องได้นะฮะที่เราให้กับพนักงานไปไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างค่าตอบแทนสวัสดิการ สิ่งเหล่านี้ผู้บริหารมักจะไม่ค่อยมี อาการที่จะแบบ strict อย่างเรียกว่าสุดโต่งจนเกินไปนะครับอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แต่ผู้บริหารจะมองในแง่ของความคุ้มค่ามากกว่าว่าถ้าให้ไปแล้วมันมีโอกาสที่จะได้ return บางอย่างกลับมาคุ้มค่าไหมให้ไปแล้วคนเก่งจะอยู่กับเราต่อใช่ไหมให้ไปแล้ว คนที่ไม่เก่งยินดีที่จะออกไปใช่ไหมเป็นต้นนะครับอันนี้มันคือสิ่งที่เป็นธุรกิจที่มองกันดังนั้นผู้บริหารที่เน้นเรื่องของ employee first เนี่ยมักจะโฟกัสในปัจจุบันนะฮะมักจะโฟกัสไปที่ตัวคนเก่งเป็นหลัก นะคนที่เป็น talent ขององค์กรนี่แหละที่เราจะทำยังไงที่จะเก็บกลุ่มที่เป็น talent เอาไว้ในองค์กรให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้เราก็จะไม่ค่อยงกเท่าไหร่นะฮะก็คือจะยินดีที่จะให้คนกลุ่มนี้เพราะว่าเขาเป็นคนสร้างสรรค์ผลงาน ส่วนปัจจัยที่ไม่ใช่เรื่องเงินนะฮะอย่างเช่นเรื่องของความสุขของพนักงานในด้านต่างๆความรู้สึกนะฮะ manager ที่ดีผู้จัดการหัวหน้างานที่มีความรู้สึกที่ดีส่งมอบความรู้สึกที่ดีให้กับลูกน้องลูกน้องทำงานดีมีการชื่นชมนะลูกน้องทำงานไม่ดีหรือว่ามีปัญหาก็สอนงานบรรยากาศเหล่านี้ครับมันต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ซึ่งตัวนี้มันก็ไปอิงกับ core value อิงกับวัฒนธรรมองค์กรสุดท้ายมันก็ไปอิงกับพฤติกรรมของผู้บริหารระดับสูงอยู่ดีอะ ว่าระดับสูงนั้นเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคือไม่ใช่เอะอะก็ตามจิกตามจี้เรื่องของเงินอย่างเดียวโดยไม่สนใจว่าพนักงานคนนั้นจะป่วยไม่ป่วยนะบางคนที่ถูกเรียกตัวมาขณะที่ป่วยนอนแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาลยังโดนให้เลขาเอางานไปให้ทำณที่โรงพยาบาลเลยยังมีเลยนะครับแบบนี้ซึ่งถ้าเรามองแบบคนนอกมองเข้าไปเฮ้ยมีความรู้สึกว่าทำไมโหดร้ายถูกไหมฮะตัวผู้บริหารเองจะมองโหดร้ายอะไรก็นี่คืองานที่รับผิดชอบของเขาเขาพอทำได้ก็ให้เขาทำนอนโรงพยาบาลไปก็สามารถสร้าง value ได้คือนี่มันเป็นมุมมองที่ต่างกันแต่ถามว่าถ้าคนอื่นมองเข้ามาหรือพนักงานคนอื่นมองแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไงเอาแค่นั้นนะฮะเขาจะรู้สึกโอ้โหมันจิกหัวใช้กันขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆความรู้สึกโมรัลนะฮะขวัญกำลังใจมันจะเริ่มหายไป มากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นถ้าพนักงานรู้สึกไม่ดี ผลงานก็จะมี สิ่งที่ไม่ดีออกมา คือไม่เต็มที่นะฮะ รวมถึงถ้าพนักงานคนนั้นจะต้องไปให้บริการลูกค้าเนี่ยผมว่าเขาก็จะยิ้มแบบแกนๆ ให้บริการแบบเหมือนหุ่นยนต์อ่ะคือนี่คือทำหน้าที่ของเขาอ่ะ เก่งหน่อยก็อาจจะดูเหมือนบริการดีแต่ถึงเวลาอาจจะไม่ได้มีใจลงไปด้วย นะลูกค้ามีปัญหาอะไรก็นั่นเรื่องของลูกค้าแต่ถ้าสมมติว่าเขามีจิตใจที่พร้อมจะให้บริการเวลาลูกค้าบางคนมีปัญหาที่เขาทำเกินหน้าที่ไปเลยก็มีนะครับซึ่งมันแสดงความประทับใจอย่างสูงทีเดียวให้กับลูกค้าดังนั้นอย่าลืมนะฮะว่าองค์กรของเราถ้าเมื่อไหร่เรายังคงต้องจ้างพนักงานต้องมีคนทำงานเพื่อสร้างผลงานไม่ว่าจะให้องค์กรหรือให้กับลูกค้าภายนอกก็ตาม เขาจะทำงานได้ดีขึ้นถ้าพนักงานคนนั้นรู้สึกว่าเขามีความสุขดังนั้นองค์กรที่ให้นโยบายที่เราเรียกว่า employee first เนี่ยมันก็ควรจะต้อง first จริงๆนะฮะเราคงเอานโยบายนี้ขึ้นตั้งแล้วเราก็มาดูว่าองค์ประกอบในการดูแลคนของเราเนี่ยเราเน้นไปที่ employee มากน้อยแค่ไหนบางคนอาจจะเถียงว่าก็ employee มันไม่น่าให้ดูแล ผมก็จะคล้ายๆกับจะตอบกลับไปว่าที่ไม่น่าดูแลเป็นเพราะอะไรล่ะ มันเริ่มต้นจากผู้บริหารเริ่มต้นจาก HR ก่อนหรือเปล่าที่เราหาคนที่ไม่น่าดูแลเข้ามา คนคนนี้ใครเป็นคนหาเข้ามานะแล้วก็ทั้งๆที่รู้ว่าไม่น่าดูแลทำไมเราไม่มีมาตรการในการที่ทำให้เขาเป็นคนที่น่าดูแลมากขึ้นล่ะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแล้วถ้าไม่ได้เอาเราก็เปลี่ยนได้ไม่ใช่เหรอนี่คือนโยบายปกติของธุรกิจในยุคนี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่ามันดูใจร้ายแต่ธุรกิจคือธุรกิจนะครับ นะพอดแคสต์ตอนเก่าผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามันไม่ใช่โรงเรียนหรือไม่ใช่สถานมูลนิธิที่พักต่างๆที่จะเลี้ยงคนไปยาวๆไม่ว่าคนคนนั้นจะไม่มีผลงานหรือจะเป็นเดดวูดมากแค่ไหนซึ่งธุรกิจสมัยนี้เขาเข้าใจคนทำงานเองเขาก็เข้าใจนะครับเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ต้องรุ่นใหม่รุ่นกลางๆขึ้นไปเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าใครไม่มีผลงานเนี่ยนี่คือมาตรการปกติที่จะเกิดขึ้นดังนั้นคนที่เขาอยากจะเก่งอยากจะมีผลงานอยากจะทำงานให้ดีส่วนใหญ่ถ้ามันไม่ได้ติดปัญหาอะไรเนี่ยคนกลุ่มนี้มีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้วล่ะยกเว้นว่าในองค์กรเราเองมันเอื้อให้เขา ไม่มีพลังตรงนั้นมากกว่า นะถ้าเจออย่างนั้นซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยแรงจูงใจมันหายนะครับมันจะกลายเป็นว่าและยิ่งในยุคนี้นะฮะเด็กรุ่นใหม่นี่เซนซิทีฟสุดๆอ่ะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในองค์กรกับสถานการณ์บางอย่างที่มันทำให้เขารู้สึกเครียดเครียดมากๆเข้าเจอแค่ 2-3 วันเนี่ยมันไปเลยนะครับ ดังนั้น employee first ก็ควรจะ employee first จริงๆ ท่านลองกลับไปพิจารณาดูในปีนี้ก็ได้ครับว่าเรามีนโยบาย employee first เนี่ยที่เราส่งเสริมให้คนเก่ง ฉายแสงแสดงผลงานแล้วบรรยากาศทั้งตัวเงินที่จับต้องได้กับสิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ยมันเอื้อให้พนักงานสร้างสรรค์ผลงานสร้างสิ่งที่มีความสุขให้กับลูกค้ามากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็ค่อยปรับไปทีละจุดนะฮะก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ